หน้าใสไร้รอยสิว Miracel Laser สุดปังต้องลอง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มินก็จะมาแชร์เคล็ดลับหน้าใสไร้สิวที่เพื่อนๆหลายคนเนี่ยเข้ามาถามมินเยอะมากว่าไปทำอะไรมาไปทำสวยที่ไหนมานะคะ มินก็จะมาตอบในคลิปนี้ทีเดียวเลยนะคะ ว่าวันนี้มินมาทำ Miracel Laser ที่ LA GRACE CLINIC ครบหนึ่งคอร์สแล้วค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ทุกคนจะเห็นว่ามินเนี่ยยังมีรอยสิวชัดอยู่มากๆนะคะแล้วแบบว่ามินไม่มั่นใจเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้มินทำจบคอร์สแล้วมินรู้สึกว่ามั่นใจขึ้นมาก เพราะว่ารอยดำจากสิวมันจางลงเยอะมากค่ะ คุณหมอที่นี่ก็ให้คำแนะนำดีมากเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้มิน happy มากๆเลยค่ะ ซึ่งโปรแกรมนี้นะคะ มันจะช่วยเรื่องการปรับเม็ดสีใต้ผิวให้ขาวกระจ่างใส พวกรอยต่างๆ ก็จะดูจางลง กระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวให้ดูออร่าอีกด้วยนะคะ คุณหมอเป็นคนยิงเองเลย รู้สึกมั่นใจปลอดภัยมากๆเลยค่ะ มินไม่ได้มารีวิวอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าวันนี้มินจะมาบอกโปรส่วนลดพิเศษให้กับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้ LA GRACE CLINIC เขาแจกส่วนลด หนึ่งพันห้าร้อย บาท เอามาลดได้คุ้มสุดๆเลยค่ะ ใครที่สนใจอยากทำแบบมิ้นอยากซื้อคอร์ส สามารถ add ไลน์มาสอบถามได้ที่ แอท ลากราซคลินิก ได้เลยนะคะ